สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสยูนเนียนแนบนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอขุนหาญ นะคะ วันนี้ได้มาติดตามการขับเคลื่อนงานของ องค์กรเกษตรกรหรือสามกในกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรนะคะ กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรเป็นกลุ่มองค์กรหนึ่งที่อยู่ภายใต้การส่งเสริมและสนับสนุน ของกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมอาชีพต้นแบบที่จะ นำเสนอและ สรุปผลงานในวันนี้นะคะก็คือกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร หลักศิลานะคะซึ่งกิจกรรมของกลุ่มก็คือ เป็นการผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะคะความเป็นมาของกลุ่มกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร หลักศิลาตั้งอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ กลุ่มเริ่มต้นเกิดจากการรวมกลุ่มของ คนในชุมชนสมาชิก ที่มารวมกลุ่มกันนี้เกิดจากความต้องการเหมือนกันก็คือต้องการจะมีปัจจัยการผลิตเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะคะซึ่งก็ได้รวมตัวกัน ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะคะ เริ่มต้นด้วยตนเองก่อนเสร็จแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรมส่งเสริมการเกษตรได้มีโครงการ ส่งเสริมเกษตรกรรายย่อยนะคะแล้วก็ได้เสนอความต้องการของงบสนับสนุนจาก สำนักงานเกษตรอำเภอกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งผ่านเวทีประชาคมหมู่ ในระดับตำบลนะคะได้ งบสนับสนุนในการซื้อปัจจัยการผลิตซื้อวัสดุอุปกรณ์เพื่อมาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ชีวภาพนะคะเป็นจำนวน หนึ่งแสน บาท ในส่วนจุดเด่นของกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรหลักศิลานะคะ จุดเด่นของกลุ่มก็คือเกิดจากความร่วมมือร่วมใจร่วมแรงอย่างแข็งขันแล้วก็มีความรักความสามัคคีร่วมกันผลิตร่วมกันใช้ร่วมกันจำหน่าย แล้วก็ร่วมรับผลประโยชน์ส่วนแบ่งเท่าเทียมซึ่งกันและกันด้วยความเป็นธรรมนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่า ได้รับงบประมาณสนับสนุนเป็นจำนวนเพียงน้อยนิดแต่กลุ่มก็ยังสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเพิ่มศักยภาพให้กับกลุ่มโดยไม่ให้เงินจำนวนที่สนับสนุนเนี่ยสูญหายมีแต่การต่อยอดอันนี้คือจุดเด่นของกลุ่มค่ะ ในการส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร ของหลักศิลานะคะจากกรมส่งเสริมการเกษตรโดยสำนักงานเกษตรอำเภอเป็นผู้ดำเนินการขับเคลื่อน ทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็งสมาชิกกลุ่มคณะกรรมการกลุ่ม เห็นความสำคัญมีความเข้าอกเข้าใจในความรักและสามัคคี และก็คณะกรรมการกลุ่มหรือผู้นำของกลุ่มสามารถ ปฏิบัติตนและก็สามารถเป็นวิทยากร ให้แก่ชุมชนให้แก่ผู้ที่สนใจและ แหล่งแหล่งของกลุ่มเนี่ย สถานที่ดำเนินการของกลุ่มทำให้กลุ่มเป็นที่ยอมรับในชุมชนและ
ทำระบบเกษตรอินทรีย์
ให้
ผลผลิตจะมีน้อย
ชุมชนให้ความสำคัญร่วมแรงร่วมใจและร่วมเป็นสมาชิกพร้อมกับ
แต่ต้นทุนต่ำผลผลิตผมก็ยังมีคุณภาพ
ร่วม นำสิ่งที่เกิดในชุมชนนี้ ไปต่อยอดแล้วก็
ปลอดสาร
สร้างรายได้และก็ทำให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้
แต่ไม่ต้องพอ ยังไม่ขาด อะไรมากที่สุด
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิถีงดงามพออยู่พอ